สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าจากป้าแอนนะคะ ผ่านมาแล้ว 20 ปีได้ค่ะ ป้าแอนเล่าว่าตอนป้าแอนทำงานรับเหมาทำฝ้าที่บ้านแห่งหนึ่ง ป้าแอนจะรับเหมาแค่ทำฝ้าอย่างเดียว แล้วป้าแอนจะมีคนงานทั้งหมด 4 คน รวมป้าแอนและสามีก็จะเป็น 6 คน จะเป็นครอบครัวแบบสามีภรรยาทั้งหมด 3 ครอบครัว ได้งานที่ไหนป้าแอนก็จะนอนหน้าไซต์งานเลย อาศัยนอนกันบนตึกบ้าง ที่เหมาทำฝ้า ถ้าเหมาทำบ้านก็จะอาศัยนอนในบ้าน ทั้ง 3 ครอบครัวจะนอนกันแบบนี้เมื่อได้งาน อยู่ทำงานด้วยกันมาหลายสิบปี ป้าแอนก็จะรักลูกน้องเหมือนเป็นพี่น้องกันแท้ๆ ถ้าได้งานที่ไหนได้กำไรดีก็จะให้เงินเป็นพิเศษเพิ่มจากค่าแรงตลอด และลูกน้องก็รักป้าแอนเหมือนพี่แท้ๆมาก ไม่ว่าจะทำงานกันหนักแค่ไหนทุกคนก็พร้อมลุยกันเต็มที่ ป้าแอนเล่าต่อว่าเหมางานมาหลายที่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบครั้งนี้ วันนั้นนายป้าแอนโทรมาบอกว่าได้งานที่ตึกร้างในภาคกลาง แต่ตอนนั้นตึกร้างยังเป็นป่าอยู่ แต่ก็ยังมีบ้านผู้คนอยู่บ้าง จำใจจะต้องรับงานนี้ก็เหมือนเช่นเคย ก็ต้องพากันนอนอยู่หน้างานพร้อมกับลูกน้องทุกคน ก็เลือกที่นอนกันว่าจะนอนชั้นล่างกันทุกคนทำความสะอาดตามมุมที่ต้องการนอน ตึกที่ป้าแอนเหมาจะเป็นตึกที่ก่อฉาบเรียบร้อยและก่อนที่จะมาล้าง แต่คนที่เหมาป้าแอนมาทำฝ้าต้องการซ่อมแซมปรับปรุงตึกใหม่เท่านั้น หลังจากที่ทุกคนจัดของเข้าที่เรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำทำกับข้าวแบ่งกันกิน พอกินข้าวเสร็จเรียบร้อยป้าแอนก็เดินไปสำรวจตึกกับสามี ป้าแอนเดินไปถึงดาดฟ้าก็ยืนคุยกับสามีเรื่องงานที่ต้องทำวันพรุ่งนี้ ระหว่างคุยกันนั้นป้าแอนได้ยินเสียงดังจากชั้นข้างล่างเหมือนอะไรล้มสักอย่าง ป้าแอนก็หันหน้ามองกับสามีแล้วก็วิ่งลงมาดู พอลงมาดูทุกอย่างก็ปกติไม่มีอะไรล้มไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่ข้างล่างเป็นที่โล่ง ป้าแอนกับสามีก็เดินดูตามห้องต่างๆว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นและมีเสียงดังได้ไหม แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย ระหว่างที่ป้าแอนเดินสำรวจกับสามีว่าเสียงนั้นมันมาจากไหน สายตาป้าแอนก็มองไปทางบันไดทางลง เห็นเงาดำวิ่งผ่านป้าแอนไปแวบๆ คิดว่าเป็นน้องคนงานที่มาดูเสียงเมื่อกี้ที่ดังขึ้น ป้าแอนบอกว่าตอนนั้นป้าแอนไม่ได้คิดอะไรมาก ก็คือปล่อยผ่านเลยไป จนลงมาชั้นล่างมาอาบน้ำเสร็จแล้ว กินข้าวเรียบร้อยนอนดูทีวีสักพักหนึ่ง น้องคนงานก็หิ้วข้าวของของกินมาเต็มไม้เต็มมือ ป้าแอนเลยถามไปว่าไปไหนกันมา น้องคนงาน4คนตอบป้าแอนมาว่าไปซื้อของกินมาไว้ครับพี่แอน ป้าแอนเลยถามกลับไปอีกว่าไปกันมานานหรือยัง 4คนนั้นตอบป้าแอนมาแบบไม่ได้คิดอะไรไปตั้งแต่พี่แอนขึ้นไปสำรวจตึกนั่นแหละครับ ตอนนั้นป้าแอนก็ได้แต่มองหน้ากับสามีแบบเงียบๆไม่พูดอะไร ป้าแอนคิดในใจคนเดียวว่าแล้วสิ่งที่ป้าแอนเห็นตอนนั้นมันคือเงาอะไรกันแน่ ป้าแอนได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้คนเดียวโดยที่ไม่เล่าให้ใครฟัง เพราะว่าถ้าเล่าไปแล้วกลัวน้องจะกลัว พอสายๆของวันถัดมาข้าวของที่จะทำฝ้าก็เพิ่งจะมาส่ง ทุกคนเลยทำงานได้ครึ่งวันนั้น วันแรกที่รับเหมาทำฝ้าทุกคนก็เลิกงานกันไว ตอนเย็นทุกคนก็กินข้าวอาบน้ำเรียบร้อย สามีภรรยาชื่อเมและอามนามสมมุตินะคะ เป็นคนงานของป้าแอนที่มาด้วยกัน4คน อีกคู่หนึ่งจะชื่อว่าโชคกับบีนามสมมุติเหมือนกันนะคะ อามชวนเมย์ไปเดินเล่นบนดาดฟ้า เอาขนมไปนั่งกินด้วยรับลมเย็นๆ แต่พอขึ้นไปถึงอามบอกว่าอามเห็นโชคและบีนั่งหันหลังอยู่ อีกมุมหนึ่งของตึก อามพูดกับเมย์ว่าเอ้ามันมากันตอนไหน เมื่อกี้มันยังนั่งกินข้าวอยู่ข้างล่างอยู่เลย มันมาไวมากเลยนะ อามเลยตะโกนถามไปว่าเอ้าโชคมึงมากันตอนไหนวะทำไมกูไม่เห็นมาไวกันมากเลยนะ ทางฝั่งโชคและบีก็นั่งเงียบทั้งคู่ไม่ตอบอะไรอามเลย อามเลยตะโกนกลับไปอีกว่าเอ้ามึงเป็นอะไรกูถามแล้วก็ไม่ตอบ เมย์เลยพูดกับอามว่าสงสัยไม่ได้ยินมั้ง เรากินขนมกันต่อเถอะจะได้ลงข้างล่างเพราะว่ายุงมันเยอะ คู่เมย์กับอามนั่งกินขนมได้สักพักหนึ่งก็ลงข้างล่างเพราะว่ายุงกัด ทั้งสองคนลุกเดินแล้วก็ลงไปข้างล่าง ก่อนเดินลงอามก็ตะโกนถามไปอีกว่าโชคมึงยังไม่ลงหรอ กูลงก่อนนะยุงมันกัด ส่วนคู่ของโชคกับบีก็ยังคงนั่งเงียบแบบเดิม ระหว่างเดินลงเมย์กับอามก็พูดคุยกันว่าทำไมสองคนนั้นมันไม่คุยกับเรา หรือว่าเราไปทำอะไรให้มันไม่พอใจหรือเปล่านะ อามกับเมย์เดินลงมาข้างล่างก็เห็นป้าแอนกับสามีนั่งดูทีวีอยู่ ก็เลยเล่าให้ป้าแอนฟังว่าเมื่อกี้ไปเจอโชคกับบีอยู่ข้างบน มันโกรธอะไรก็ไม่รู้ไม่พูดไม่จาถามอะไรก็เงียบทั้งคู่เลย ป้าแอนเลยตอบไปว่ามันจะโกรธอะไรก็ยังเห็นเดินซื้อข้าวซื้อของด้วยกันอยู่เมื่อวานก็คุยกันมาดีๆ แล้วไปเจอดาดฟ้าอะไรเมื่อกี้มันก็นั่งอยู่กับพี่ดูทีวีอยู่ตรงเนี้ย ก็เรียกมันมาถามสิ น่าจะนอนอยู่ในมุ้งเมื่อกี้น่าจะยังไม่หลับหรอกมั้ง เรียกมันมาคุยเลย มีอะไรก็พูดกัน มีอะไรก็ถามกันดีๆ แอนก็เลยตอบอาร์มไปแบบนี้ แต่สองคนอาร์มและภรรยาก็มองหน้ากัน แล้วก็พูดกับป้าแอนว่า โชคกับบีสองคนมันอยู่นอนข้างล่างไม่ได้ไปดาดฟ้าเหมือนผมกับเมียหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกพี่ ผมกับเมียเดินลงมาก็ยังเห็นมันอยู่ข้างบนสองคนอยู่เลย ป้าแอนรีบตอบกลับทันทีว่าก็มีมึงกับเมียที่ไปกันแค่สองคน โชคกับบีมันเพิ่งมาดูทีวีกับพี่เมื่อกี้ แล้วก็เพิ่งไปนอนเอง อามก็ยังเถียงป้าแอนต่อว่าไม่จริงพี่ มันอยู่ข้างบนนั้นจริงๆ โชคกับบีมันยังยืนอยู่เมื่อกี้ ผมก็ยังเรียกมันลงมา มันก็ไม่ตอบผม อามกับป้าแอนคุยกันเสียงดังมาก ทำให้โชคกับบีต้องตกใจสะดุ้งตื่นกับเสียงที่คุยกันเสียงดัง ลุกขึ้นมาดูว่าเป็นอะไรกัน โชคและบีเดินออกมาจากมุ้งแล้วก็ตะโกนถามอามว่าเอ้าเป็นอะไร ทำไมคุยเสียงดังจัง กูตกใจหมด อามรีบตะโกนถามไปทันทีว่าโชค มึงไม่ได้ไปดาดฟ้ามาใช่ไหมเมื่อกี้ โชคตอบกลับทันทีว่ากูไม่ได้ไป กูนอนดูทีวีกับพี่แอนอยู่ข้างล่าง แล้วก็เพิ่งไปนอนเมื่อกี้ ได้ยินเสียงมึงคุยดังก็เลยลุกมาดูนี่แหละ อามกับเมย์หันหน้ามองกันหน้าซีดมาก ส่วนป้าแอนนั้นก็นั่งฟังและไม่พูดไม่จา ป้าแอนคิดว่าเงาดำตรงบันไดนั้นมันคืออะไรกันแน่ตั้งแต่วันแรก หลังจากเหตุการณ์ที่ทุกคนเจอกันมาวันนั้นก็ทำงานกันปกติ แต่ไม่มีใครเดินไปดาดฟ้าอีก ป้าแอนเล่าว่าบางคืนป้าแอนนอนได้ยินเสียงคนคุยกันข้างหู บางคืนได้ยินเสียงคนเดินรอบๆตัวป้าแอน บางคืนได้ยินเสียงข้าวของหล่นจากข้างบนดังมาก ป้าแอนบอกว่าป้าแอนทนไม่ไหวก็เลยพากันออกมาจากไซต์งานทั้งหมด6คน แล้วก็ไม่ไปทำงานอีกเลย จนเจ้านายติดต่อมาหาป้าแอน ป้าแอนเลยเล่าเหตุการณ์ที่เจอให้ฟัง แต่นายก็ใจดีรับฟังป้าแอนทุกอย่าง แล้วก็คิดค่าแรงให้ป้าแอนตามงานที่ป้าแอนทำด้วย หลายวันถัดมานายก็โทรมาเล่าให้ป้าแอนฟังว่าตึกร้างตึกนี้สองผัวเมียโดนฆ่าและโดนทำร้ายจนเสียชีวิตไม่รู้ว่าไปขัดผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่าชาวบ้านแถวเนี้ยเขาพูดกันว่าตึกเนี้ยมันเฮี้ยนจริงๆ สร้างไม่เสร็จ สองผัวเมียเนี่ยมันเฮี้ยนมาก ปล่อยร้างมาก็หลายสิบปี คนแถวเนี้ยพบเจอกันบ่อย บางคนมาต่อเติมตึกนี้ก็หลายคนแล้วก็สร้างไม่เสร็จ หนีกันออกมาหมดทำกันก็ไม่ถึง2เดือน หายกันไปหมดเลย ที่เนี่ยมันเฮี้ยนมากจริงๆ ป้าแอนบอกว่าพูดกันปากต่อปากจากชาวบ้านแถวนั้น จนตอนนี้ป้าแอนบอกว่าก็ยังเป็นตึกร้างเหมือนเดิม ไม่มีใครกล้าเข้าไปซ่อมแซม เพราะว่าถ้าไปก็เจอดีกันหมด ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็รับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ